ใครเรียกพี่ทัศน์ เขาไม่ชอบใจนะอย่าทำเป็นเล่น
หยอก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  โตแค่นี้เรียกพี่ทัศน์ น่ารัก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  สำหรับผมแล้วเรียกน้องทัศน์ดีกว่าน่าจะน่ารักกว่า พี่พัฒน์เหรอพี่พัฒน์ได้ป่ะ
ได้
เฮ้ยทำไมเรา drop วะ ทำไมเรา drop วะเบฟ ช่วยด้วย
ไม่สำหรับคนอื่นไม่รู้ยังไงแต่เราก็ยังเป็น เบบเบบฟุกฟิกของบิลลี่อยู่แล้วแหละ
ยังไงก็แล้วแต่จะพี่ทัศน์อะไรแล้วแต่ เขาก็เป็นเบฟของผมคนเดียวเท่านั้น ออกเสียงให้ชัดนะครับไหนไหนลองออกสิ ไหนไหนลองออกสิ ไม่เหมือนนะเบฟแบบนี้มีคนเดียวเท่านั้น เออจริงๆ